Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทยโทร 1720 หรือ www.supalai.com บริษัท Starfact จำกัดผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการโทร 02 248 6699 ช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทย สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 รายการ Money Plus ผลิตรายการโดยบริษัท ดีสิ ครีเอชั่น และผมยุทธนากระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับแล้วพบกันทั้งเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปทาง FM 101 แห่งนี้แหละครับจันทร์ถึงศุกร์เราพบกันทาง FM 97 ในรายการ Money Shot เริ่มต้นบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เรียนเชิญในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราจะได้เอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับฟังรายการของเราทั้งสดก็ได้หรือจะฟังย้อนหลังก็ได้แล้วก็เป็นช่องทางในการร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยเรียนเชิญนะครับในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราแล้วก็2ช่องทางในการติดต่อกับเราโดยตรงช่องทางแรกฮอตไลน์สายด่วน 081-984-9735 081-984-9735 วิธีที่ 2 ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับในช่วงแรกของทางรายการครับเป็นช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทยสนับสนุนโดยบลจ.กสิกรไทย 02-673-3888 02-673-3888 หรือ www.kasikornassets.com นะครับคุณผู้ฟังครับบลจ.กสิกรไทยโชว์จ่ายปันผล2กองทุนไทยรวมกว่า200ล้านบาทมองหุ้นไทยปี 60 ปีนี้ยังแกร่งและเติบโตดีอย่างต่อเนื่องนะครับโดยคุณธิดาสิริศรีสมิทรองกรรมการผู้จัดการและประธานบริหารการลงทุนตราสารทุนบลจ.กสิกรไทยเปิดเผยว่าบลจ.กสิกรไทยมีกำหนดจ่ายเงินปันผลกองทุนรวมหุ้นไทยจำนวน2กองทุนประกอบด้วยกองทุนเปิด K หุ้นทุนหรือ K Equity ในอัตรา 1.05 บาทต่อหน่วยและอีกกองหนึ่งก็คือกองทุนเปิด K Strategic Active หุ้นทุนปันผลในอัตรา 38 สตางค์ต่อหน่วยโดยทั้ง2กองทุนจ่ายเงินปันผลพร้อมกันเมื่อวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมานะครับรวมมูลค่าเงินปันผลทั้งสิ้น 204.05 ล้านบาทผู้ที่สนใจจะลงทุนใน2กองทุนนี้ไม่ว่าจะเป็นกองทุนเปิด K หุ้นทุนหรือกองทุนเปิด K Strategic Active หุ้นทุนปันผลของบลจ.กสิกรไทยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาหรือ K Asset Contact Center 02673 3888 02673 3888 หรือ www.kasikornassets.com นะครับคุณผู้ฟังครับบลจ.กสิกรไทยเสิร์ฟกองทุน Term Fund อายุโครงการ 3 เดือนและ 6 เดือนเสนอขายจนถึงวันที่ 16 มกราคมนี้ได้แก่กองทุนเปิด K ตราสารหนี้ต่างประเทศ 6 เดือน CO ประมาณการผลตอบแทน 1.7% ต่อปี 1.7% ต่อปีและกองทุนเปิด K ตราสารหนี้ต่างประเทศ 3 เดือน AR ประมาณการผลตอบแทน 1.6% ต่อปี 1.6% ต่อปีทั้ง2กองจะลงทุนในต่างประเทศโดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่า80%โดยมีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวนสำหรับผู้ลงทุนที่เป็นบุคคลธรรมดาไม่ต้องเสียภาษีลงทุนขั้นต่ำเพียง500บาทเป็นกองที่ไม่จ่ายปันผลเสนอขายจนถึงวันที่ 16 มกราคมนี้สนใจทั้ง2กองนี้สอบถามเพิ่มเติมได้ที่บลจ.กสิกรไทย K Asset Contact Center 026733888 026733888 นะครับในช่วงแรกของรายการในช่วงนี้ครับเดี๋ยวจะไปดูนะครับมุมมองของบลจ.กสิกรไทยที่มีต่อตลาดทุนโลกในปีนี้ปี 2560 นะครับรวมทั้งตลาดหุ้นที่น่าสนใจทั่วโลกว่าที่ไหนน่าสนใจที่สุดและเพราะอะไรนะครับผมเชิญท่านผู้บริหารกองทุนฝ่ายจัดการกองทุนทางเลือกบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทยคุณวจนะวงศ์ศุภสวัสดิ์ให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณวจนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติแวะมาคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
คุณวจนะครับมุมมองของทางบลจ.กสิกรไทยมีการประเมินสถานการณ์การลงทุนของตลาดโลกในปีนี้ปี 2560 เอาไว้ยังไงบ้างครับคุณวจนะ
คือปีนี้เนี่ยเรามองว่าเริ่มจากเศรษฐกิจก่อนละกันนะครับ
ครับ
คือเรามองว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยยังขยายตัวต่อได้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ คือ
ครับ
ขยายตัวพอๆกับปีที่แล้วนะครับ สัก 3.2% ทีนี้เนี่ยมันมีความสำคัญก็คือประเทศหลักๆของโลกเนี่ยมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายเกิดขึ้น
อืม
เช่นของอเมริกาเนี่ยมีการปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้น
ครับ
นะครับ ซึ่งก็น่าจะมีผลกระทบเชิงลบกับพวกตลาดตราสารหนี้เกิดขึ้น แต่ในขณะที่เศรษฐกิจยังขยายตัวอยู่เนี่ยผลประกอบการบริษัทต่างๆเนี่ยทั่วโลกมันเริ่มเห็นทิศทางที่ดีขึ้น
ครับ
นะครับ จากราคาน้ำมันหรือจากเศรษฐกิจที่มันฟื้นตัวขึ้นต่อเนื่องเนี่ยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนเนี่ยยังดูแลขยายตัว
ครับ
เราจึงมองว่าในเชิงของตลาดหุ้นเนี่ยน่าจะมีผลตอบแทนได้สัก 7-8%
อันนี้หมายถึงตลาดอเมริกาใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็จริงๆภูมิภาคทั่วโลกเนี่ยเห็นการขยายตัวที่ดีขึ้นเช่นกันนะครับ
ก็จะเป็นทิศทางคล้ายๆกันแสดงว่ามีมุมมองค่อนข้างดีต่อตลาดหุ้นแทบจะทั่วโลกนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเมื่อเปรียบเทียบกับตราสารหนี้หรือประเภทอื่นๆ
เรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์แล้วก็สินทรัพย์ด้านการลงทุนอื่นๆเนี่ยมุมมองเป็นยังไงบ้างครับคุณวจนะ
ตราสารหนี้อย่างที่เรียนนะครับก็คือดูแล้วเนี่ยอัตราดอกเบี้ยมันยังเป็นช่วงถูกกดดันขาขึ้นอยู่
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยผลตอบแทนที่ได้รับเนี่ยมันจะถูกกดดันจากปัจจัยตรงนี้นะครับตราสารหนี้ก็เลยจะดูด้อยลงไปเมื่อเปรียบเทียบกับหุ้นส่วนของโภคภัณฑ์เนี่ยเรายังมองว่าอย่างทองคำเองเนี่ยก็ยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจนที่จะเป็นขาขึ้น
ครับ ทองคำยังคงถูกกดดันต่อใช่ไหมครับ
ครับก็คงมี2ปัจจัยคือ1คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่ขึ้นนะครับกับเรื่องที่2คือเรื่องของดอลลาร์ที่ดูแล้วค่อนข้างจะแข็ง
ครับ
นะครับและมีทิศทางที่จะแข็งต่อเนื่อง
มองทิศทางราคาน้ำมันปีนี้จะเป็นยังไงบ้างล่ะครับ
ครับผมราคาน้ำมันเนี่ยจริงๆมองที่ประมาณแค่ 50-60 เหรียญเท่านั้นนะฮะ
ครับ
เรามองว่าจริงๆ supply หรือว่าอุปทานทั่วโลกเนี่ยยังมีอยู่ค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วก็ต้องจับตามองโอเปกว่าที่เขาประกาศลดกำลังการผลิตเนี่ยทำได้จริงหรือเปล่านะครับ
มองว่าราคาน้ำมันแม้จะเด้งขึ้นมาได้บ้างเนี่ยนะแต่ไม่น่าจะไปไหนได้ไกลเกินกว่า60เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะครับ
ครับ ครับ
นะซึ่ง
แต่มีเสถียรภาพมากขึ้น
แต่ราคาน้ำมันก็มีเสถียรภาพมากขึ้น
ครับผม
คือราคาน้ำมันเด้งมาดีแต่ว่าไม่ใช่เด้งไปแถวๆ100เหรียญ
ฮะคงไม่มี
ไม่ถึงขนาดนั้น
ครับผม
แล้วสินทรัพย์ทางเลือกอย่างเช่นประเภทกองรีทหรือกองอสังหาริมทรัพย์เนี่ยในยามดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยมันจะหมองลงไปบ้างไหมครับคุณวจนะ
ต้องเรียนว่าใช่ครับคือเรามีมุมมองที่ดูว่าอาจจะหมองๆลงไปนิดนึง
ครับ
เนื่องจากว่าพอเปรียบเทียบกับตราสารหนี้แล้วเนี่ยอัตราดอกเบี้ยที่มันขึ้นมาเนี่ยดูแล้วตราสารหนี้ก็คือดูดีกว่านิดนึงเริ่มดูดีขึ้นแล้วกันนะครับ
ครับเอาละครับฟังดูแล้วมุมมองของทางบลจ.กสิกรไทยที่ประเมินสถานการณ์การลงทุนของตลาดโลกในปีนี้ปี
นะฮะ
2560 เนี่ยหุ้นนะครับยังเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจเข้าไปลงทุนมากที่สุดอยู่นะครับ
ใช่ครับ
ขยับมาดูในช่วงไตรมาสแรกก่อนดีกว่านะครับในไตรมาสแรกของปีนี้คุณวจนะครับมีสถานการณ์อะไรหลักๆที่เราต้องติดตามเป็นพิเศษกันบ้างครับ
ฮะ คงมีอยู่ 2-3 เรื่องนะครับเรื่องหนึ่งเลยเนี่ยก็คงต้องดูเรื่องของอเมริกา นะครับเรื่องของประธานาธิบดีใหม่ของเขาคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งจะรับตำแหน่งภายในไม่กี่วันนี้นะครับ
ครับ ครับ
พอรับเข้ามาเนี่ยนโยบายของเขานี่มีค่อนข้างหลากหลายซึ่งอาจจะเกี่ยวเนื่องกับเราตรงๆทางฝั่งเอเชียเนี่ยก็คืออาจจะเป็นเรื่องนโยบายการค้าว่าจะมีกีดกันการทางการค้าเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า
เพราะทรัมป์เนี่ยไม่เอา TPP นะ
ฮะใช่
แล้วก็บอกแล้วว่าถ้าจะทำอะไรต้องอเมริกามาก่อน
ฮะใช่ครับฝั่งเอเชียอาจจะดูว่ามีประเทศไหนซึ่งโดนกีดกันการค้าเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
ครับ
แต่ยังไงก็ตามเนื่องจากเราลงทุนได้ทั่วโลกถูกไหมฮะ
ครับ
นโยบายภาษีของเขาเนี่ยก็ดูแล้วดีกับประเทศอเมริกา
ครับ
เพราะว่าเขามองว่าจะลดทั้งภาษีบุคคล แล้วก็ภาษี ของบริษัท
ครับ
ถ้าลดมาเนี่ยผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนของอเมริกาก็น่าจะดูดีขึ้น
คือแทบไม่ต้องทำอะไรเนี่ยก็กำไรก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าทำลดภาษีให้อ่ะ
ใช่ครับก็ดูดีแล้วก็ถ้าเกิดลดภาษีบุคคลอีกก็น่าจะมีการจับจ่ายใช้สอยได้ดีขึ้น
ครับ
ก็ดูแล้วทางฝั่งอเมริกาเนี่ยประเด็นนี้ก็ดูดีขึ้นนะครับข้ามมาอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องจับตามองเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของ
ครับ
Brexit
Brexit นะครับว่า
คือ Brexit เนี่ย
ผลเนี่ยมันจะรุนแรงเข้มข้นเพิ่มมากขึ้นไหม
ใช่
จะเป็น Hard Brexit หรือเปล่า
ใช่ครับคือปีที่แล้วเนี่ยเขาโหวตกันว่าจะออกจากยูโรแต่ว่าผลจริงๆก็คือยังไม่ได้ออกนะครับคือเขาโหวตในประเทศของเขาเขาต้องยื่นเรื่องระหว่างอังกฤษเนี่ยต้องยื่นเรื่องเข้าฝั่งยูโรก่อนว่าเขาจะขอออกจริงๆ
ใช่ ครับ
ซึ่งเนี่ยเขาน่าจะเริ่มยื่นภายในไตรมาสหนึ่งนี้
อืม
แล้วก็น่าจะมีการเจรจากันว่าพอออกมาแล้วเนี่ยการค้าของเขาจะต้องได้สิทธิประโยชน์เหมือนเดิมหรือเปล่า
ครับ
การเคลื่อนแรงงานระหว่างประเทศเนี่ยยังทำได้เหมือนเดิมหรือเปล่า
อืม
นะครับตรงนี้ต้องเจรจากันต่อเนื่องก็น่าจะเป็นผลบวกผลลบที่ต้องคาดเดากันต่อไปนะครับ
ครับนี่เป็นประเด็นที่2ที่ต้องติดตามนะครับมีประเด็นอื่นต่อไหมครับ
ใช่ครับ อีกประเด็นหนึ่งก็ย่อยๆนะครับก็คือเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐ
จับตาการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเหรอครับ
ครับผมใช่แต่ว่าอาจจะขึ้นช้ากว่าที่ทุกคนคิดนิดนึงแต่มาปีนี้เนี่ยอาจจะขึ้นเร็ว
ครับ
ขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว
ทางบลจ.กสิกรไทยคาดว่าปีนี้เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยถึง3ครั้งไหม
เรามองไว้อย่างนั้นก่อนแต่ว่าเรามองว่าแนวโน้มที่จะขึ้นเกิน3ครั้งเนี่ยคงไม่มีแนวโน้มที่จะขึ้นต่ำกว่า3ครั้งเนี่ยมีมากกว่า
ครับเอฟเฟกต์ที่มีต่อตลาดถ้ามีการปรับขึ้นจริงๆเนี่ยเอฟเฟกต์มันจะน้อยลงไหมครับคุณวจนะ
เอฟเฟกต์มันเริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะครับคือถ้าเปรียบเทียบกับในอดีตก็ตามเนี่ยการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกหรือครั้งที่2เนี่ยมันจะมีผลกับตลาดทำให้ตลาดผันผวนตกใจค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่ามันกลายเป็นว่าเราอยู่ในอัตราดอกเบี้ยต่ำมาโดยตลอด
ครับ ครับ
มันก็มีการหมุนเงินกลับไปบ้างนะครับแต่พออย่างนี้เนี่ยทุกคนเหมือนรับรู้แล้วก็เตรียมตัวแล้วนะครับมันก็จะเบาบางลงไป
ครับ เอาละครับนี่คือ 2-3 ปัจจัยหลักที่มองว่าน่าจะมีผลต่อสถานการณ์การลงทุนในช่วงไตรมาสแรกนะครับหนึ่งก็คือนโยบายของทรัมป์20 นี้ก็แถลงอย่างเป็นทางการนะครับในเรื่องของการเข้ารับตำแหน่งด้วย2ก็คือเรื่องของ Brexit จะเป็น Hard Brexit หรือไม่และประเด็นที่3ก็คือยังไงก็ต้องติดตามเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนี่เป็น 2-3 ปัจจัยสำคัญที่ต้องตามอย่างต่อเนื่องในไตรมาสแรกนี้นะครับทีนี้ครับคุณวจนะครับภูมิภาคหรือว่าประเทศไหนบ้างที่เป็นดาวเด่นที่น่าสนใจลงทุนและจะให้น้ำหนักกับการลงทุนในปีนี้ครับคุณวจนะช่วยกาดอกจันให้หน่อยครับ
ครับเอาเป็นประเทศพัฒนาแล้วก่อนนะฮะผมมองว่าอเมริกาเนี่ยดูดีที่สุด
ครับ
คือเขามีนโยบายที่มาสนับสนุนการเติบโตของเขาเนี่ยอย่างต่อเนื่อง
ต้องดอกจันไว้3ดอกที่อเมริกานะครับ
อเมริกาเลยครับยังไงเขาก็มีการลงทุนแล้วก็มีการลดภาษีเนี่ยดูแล้วน่าจะทำให้ผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนเนี่ยดูดีมากๆแล้วก็ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ตลาดนะครับ
อันนี้ดีเพราะตัวช่วยนี่ใช่ไหมดีเพราะนโยบายของทรัมป์น่ะ
ตัวช่วยมีตัวช่วยเยอะ นอกจากตัวช่วยแล้วเนี่ยต้องอย่าลืมว่าเศรษฐกิจเขาขยายตัวได้ดีอยู่แล้วด้วยนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยธนาคารกลางเขาไม่กล้าที่จะขึ้นดอกเบี้ยหรอก
ครับ
นะฮะ
ผมกา3ดอกไว้ที่อเมริกานะครับ
ครับผม
ทั้งผลพวงจากนโยบายของทรัมป์ทั้งเรื่องการฟื้นตัว โดยพื้นฐานเศรษฐกิจของเขาเอง ตลาดหุ้นอเมริกาก็ยังคงน่าสนใจนะครับ
ใช่ครับ
ถัดจากอเมริกาเป็นที่ไหนต่อครับ
ต้องเรียนว่าไม่ได้ถัดจากอเมริกาถ้าดูทั่วโลกจริงเนี่ยผมเชียร์ตรงนี้มากกว่าคือเชียร์เอเชีย
ครับ อ๋อให้เอเชียมีน้ำหนักมากกว่าอเมริกานะ
มีน้ำหนักมากกว่า
ครับ
นะครับไล่เรียงไปนะครับ
ครับ
ก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าเอเชียจริงๆเนี่ยเศรษฐกิจยังขยายตัวได้ดีอยู่
ครับ
นะครับระดับ 6% เปรียบเทียบไม่ได้เลยกับพวกประเทศพัฒนาแล้วซึ่งเขาโตแค่
อืม
1-2% เท่านั้น
เพราะฐานเขาใหญ่แล้วใช่ไหม
ใช่ฐานเขาใหญ่
ครับ
นะฮะแล้วเอเชียจริงๆเนี่ยนะวันนี้เนี่ยดูในเรื่องของ valuation เองเนี่ยมันไม่ได้แพงเหมือนประเทศพัฒนาแล้วนะครับ
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยนะ
ใช่ครับเราซื้อขายกันอยู่แค่ประมาณสัก14เท่าเท่านั้น
ครับ
นะครับโดยเฉลี่ยนะครับแต่ดูอย่างอเมริกาเนี่ยก็ซื้อขายกันอยู่ประมาณ 17-18 เท่า
อันนี้คือเรื่องของ PE ratio
PE ratio
ครับ
นะครับตัวยูโรเองเนี่ยก็ซื้อขายกันอยู่16เท่าก็แพงกว่าเราหมดนะครับมากกว่านั้นก็คือผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนในเอเชียเนี่ยก็ยังขยายตัวได้ดีน่าจะเกิน
ครับ
10% แน่นอน
พูดถึงเอเชียมันกว้างนะขอเน้นซะหน่อยได้ไหมครับว่าถ้าบอกว่าเป็นเอเชียเนี่ยเป็นที่ไหนครับ
ใช่ครับ เนี่ยฮะ เนี่ยครับถ้าเน้นขึ้นไปอีกเนี่ยผมอยากจะเชียร์การลงทุนในส่วนของอินเดีย
อินเดียเหรอครับ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวนะก่อนจะพูดถึงอินเดียนะน้ำหนักความน่าสนใจระหว่างอินเดียกับอเมริกาใครน่าสนใจมากกว่ากันครับ
ผมให้น้ำหนักไปทางอินเดียครับ
ให้อินเดียมากกว่าอเมริกาเลยครับ
ถ้าณวันนี้ราคานี้นะครับตรงนี้เลยนะฮะครับ
ครับ งั้นต้องขยายแล้วล่ะครับว่าทำไมถึงมีมุมมองว่าอินเดียเนี่ยน่าสนใจโดยเฉพาะน่าสนใจมากกว่าอเมริกาอีกครับคุณวัฒนะ
ครับอินเดียเนี่ยเป็นขนาดเศรษฐกิจที่น่าจะใหญ่เป็นอันดับสัก2ของโลกนะครับรองจากจีน
อืม ครับ
แล้วก็เขายังขยายตัวได้ดีอย่างต่อเนื่องเขาน่าจะโตที่สุดในโลกนะครับในปีนี้ปีหน้านะฮะ
อืม พูดถึงอัตราการเติบโตใช่ไหม
อัตราการเติบโตนะครับโตเร็วกว่าเมืองจีนเคยโตได้สัก
ของอินเดีย ครับ
7.3% แล้วก็ตลาดหุ้นเขาเนี่ยเมื่อประมาณไตรมาส
ครับ
4ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการ correction ลงมาสัก 10% จากนโยบายที่เขาเปลี่ยนธนบัตร
ครับนโยบายนี้ต้องบอกว่าเป็นยาแรงเลยนะ
นะครับ ยาแรงครับ
เห็นกระทบผู้คนกันเยอะเลยต่อคิวเบิกเงินแต่ละวันที่ตู้ ATM เป็นแถวเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ซึ่งระยะสั้นเนี่ยมันจะกระทบเพราะว่าเงินมันไม่มีใช้ในระบบเนี่ยนะครับเศรษฐกิจมันก็ชะงักงันนิดนึงแต่ถามว่าในระยะกลางถึงยาวเนี่ยมันดีไหม
ครับ ครับ
เพราะมันดีมากคือเอาทุกคนเนี่ยมาเข้าสู่ระบบธนาคารหมดฉะนั้นเนี่ยระยะสั้นเนี่ยมันโดนกระทบไปแล้ว
ครับ
ระยะกลางเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยธนบัตรใหม่เนี่ยเอามาใช้เนี่ยกลับมาในระบบแล้วจากเดิมเนี่ยกลับมาได้สัก
ครับ
6-70% แล้ว
อืม
คาดว่าจะกลับมาได้เต็มที่เนี่ยในประมาณจบไตรมาส 1นี้
อืม
นะครับแล้วเศรษฐกิจเขาก็น่าจะโตเร่งตัวขึ้นจากเดิมที่จาก7นะครับไปเหลือ6เพราะว่ากระทบจากนโยบายนี้ถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
คราวนี้จะเร่งตัวขึ้นไปเฉียด8เลย
โอ้จะกลับไปขึ้นไปมากกว่าเดิมอีก
ใช่ครับเพราะว่ามันมีความอั้นของการบริโภคอยู่
แล้วนโยบายต่างๆของนเรนทราโมดีเนี่ยอันนี้หนุนไหมเอื้อขนาดไหนครับเนี่ย
โอ้หนุนแน่นอนครับโมดี้เขาทำไว้เยอะมากนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีการคล้ายๆเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำนะฮะก็ทำให้การบริโภคเขาเนี่ยดีขึ้นตลอดต่อเนื่องนะครับซึ่งผลตรงนี้เนี่ยมันยังอยู่
ครับ ครับ
นะครับแล้วเขาก็มีการทำปฏิรูปหลายอย่างเรื่องของธนาคารพาณิชย์เองเนี่ยก็มีการปฏิรูปแล้วก็มีการจัดการกับเรื่องหนี้เสียไปได้ค่อนข้างเยอะแล้ว
อืม ครับ
นะครับก็จะเห็นว่า เศรษฐกิจเขาเนี่ยยังเติบโตแล้วก็มีศักยภาพอย่างต่อเนื่อง
เอาละครับนี่เป็นมุมมองจากทางบลจ.กสิกรไทยถ้าถามว่าภูมิภาคไหนประเทศไหนเด่นแล้วก็น่าสนใจเข้าไปลงทุนมากที่สุดนะครับคุณวจนะบอกว่าเด่นที่สุดต้องเป็นเอเชียและถามว่าเอเชียที่ไหนล่ะคุณวจนะบอกว่าต้องที่อินเดียอินเดียโดดเด่นที่สุดนะครับและรองลงมาก็คือ
นะครับ ครับ
USA สหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับเอ๊ะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยบลจ.กสิกรไทยมีกองทุนที่ไปลงทุนในประเทศเหล่านี้ด้วยใช่ไหมครับคุณวจนะ
มีฮะถ้าอย่างกองอินเดียเนี่ยเรามีอยู่2กอง
ครับ ครับ
นะครับก็ให้เลือก2รูปแบบนะครับก็คือ K อินเดีย
ครับ อันนี้ลงที่อินเดียอย่างเดียว
ลงที่อินเดียอย่างเดียวเลยแต่จะเป็นแบบ
ครับ
Active Management
ครับ
นะครับเป็น Feeder Fund ให้ทางบลจ.หรือบลจ.ในอินเดียนะครับชื่อ UTI Asset Management เป็นผู้บริหาร
อันนี้คือ K อินเดีย
K อินเดีย
ครับ
นะครับอีกกองหนึ่งเนี่ยเราชื่อ KINDX
อืม
เป็นกอง Feeder Fund เหมือนกันแต่เราจะ Feeder ไปลง ETF นะครับ
อืม
เป็นแบบ Passive Fund ก็คือใน
ครับ
iShare India นะครับก็ใครถ้าเกิดชอบแบบ
ครับ
Passive Fund ก็ลงใน KINDX
ครับ
นะครับถ้าเป็นกองทุนเอเชียเนี่ยนะครับ
มีไหมครับ
เราก็มีกอง K เอเชียเหมือนกัน นะครับก็ลงทุนในภูมิภาคเอเชียทั้งหมดนะครับก็ถือว่าผลประกอบการหรือว่าผลตอบแทนในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าโอเค
อ๋อ ครับ ครับ บลจ.กสิกรไทยมีทั้ง K เอเชียนะครับ
ครับผม
K เอเชียนี่ก็ลงทุนกระจายในเอเชียเลยนะครับ
ครับผม
แล้วถ้าชอบอินเดียก็มี2กอง
ครับผม
นะถ้าเป็น Active ก็เป็น K อินเดีย
ฮะ
ถ้าเป็น Passive ก็เป็น KINDX นะครับเอาละครับทีนี้ผมขอข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งบ้างครับคุณวัชนะครับ
DX ครับ
เมื่อกี้ถามว่าประเทศไหนภูมิภาคไหนโดดเด่นใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ถามตรงข้ามบ้างว่าแล้วประเทศไหนบ้างภูมิภาคไหนบ้างที่ควรเลี่ยงผู้ลงทุนควรจะชะลอการลงทุนไปก่อนเพื่อติดตามสถานการณ์คือไม่ควรเข้าไปแหยมในช่วงนี้เป็นที่ไหนบ้างครับ
เรามองว่าเราดูในเชิงของภูมิภาคยุโรปเนี่ยดูด้อยกว่าที่อื่น
ยุโรปเหรอครับ
ยุโรปครับ
อืม
จริงๆแล้วก็คือเรายังค่อนข้างเป็นกังวลแล้วก็ยังมองภาพไม่ชัดในเรื่องของ Brexit
อืม
ว่าจะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนจริงๆนะฮะ
อันนี้เป็นปัจจัยที่ต้อง question mark ไว้
ใช่ครับ
ที่ทำให้อยากจะให้เลี่ยงหรือว่าชะลอการลงทุนในยุโรปไปก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยเศรษฐกิจเขาเมื่อเปรียบเทียบกับที่อื่นเนี่ยดูแล้วยังมีปัญหาอยู่ค่อนข้างเยอะ
คือเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามไปหมดเลย
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธนาคารพาณิชย์
เออ ครับ
นะครับในอิตาลีก็ตามว่าจะแก้ไขปัญหาหนี้เสียอย่างไร
อืม
นะครับแล้วก็มากกว่านั้นก็คือในปีนี้เนี่ยในยุโรปเองเนี่ย
อืม
มีการเลือกตั้งในหลายๆประเทศที่ค่อนข้างเยอะมาก
ครับ
การเลือกตั้งมันน่ากลัวยังไงนะครับกระแสของ Brexit เนี่ยทำให้พรรคการเมืองที่ชูประเด็นว่าอยากจะออกจากยูโรเนี่ย
อืมๆๆ
เริ่มมีคะแนนเสียงมากขึ้นทำให้คนเนี่ยเริ่มมีความหวั่นไหวกับประเด็นนี้มากขึ้น
ครับ
น่าจะทำให้การบริโภคหรือว่าการลงทุนในภูมิภาคยุโรปเนี่ยมันชะงักงันลงไปนิดนึงเหมือนกัน
ครับ เอาละครับนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมบลจ.กสิกรไทยถึงมองว่าช่วงนี้ยุโรปยังไม่น่าสนใจ
ฮะ
ควรจะชะลอการลงทุนไปก่อนเพื่อติดตามสถานการณ์นะครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่อง Brexit ว่าจะเป็น Hard Brexit หรือไม่นะครับ
ฮะ
มาปิดท้ายกันที่ตรงนี้ครับคุณวัจนะครับ
ครับผม
แล้วในศักราชใหม่ปี 2560 ปีนี้เนี่ยบลจ.กสิกรไทยมีกลยุทธ์หรือคำแนะนำในเรื่องการลงทุนให้กับผู้ลงทุนรายย่อยอย่างพวกเรายังไงบ้างเชิญครับคุณวจนะ
ครับในเชิงกลยุทธ์ก็สั้นๆเราคง overweight ในหุ้นนะครับ
ครับ
ก็ตามภูมิภาคที่เมื่อกี้ได้เรียนไปก็คือเรามองว่าเอเชีย อินเดียเนี่ยเป็นตัวที่น่าจะ overweight นะครับแล้วก็ถ้าเป็น
ครับ
develop market เนี่ยเราให้น้ำหนักมากก็คือในส่วนของอเมริกา
ครับ
นะครับ overweight เปรียบเทียบกับอะไรเปรียบเทียบกับตราสารหนี้เนี่ยเรามองว่าปีนี้ตราสารหนี้จะดูด้อยลงไปหน่อยแล้วก็
อืม
สินค้าโภคภัณฑ์หรือตราสารทางเลือกต่างๆเนี่ยดูแล้วไม่ได้น่าสนใจหรือตื่นเต้นเท่าปีที่แล้ว
ครับ
นะครับในส่วนของที่อยากจะฝากไว้ก็คือบลจ.กสิกรไทยยังเน้นเรื่องของการกระจายความเสี่ยงอยู่แม้ว่าเราจะฟันธงไปว่าเอเชียอินเดียดีก็ไม่ใช่ว่าเราจะให้เงินทั้งหมดลงไปอยู่ใน2กองนี้นะครับ
ครับ
ก็กระจายความเสี่ยงแล้วก็ดูความเสี่ยงที่ตัวเองได้รับหรือว่าทนได้นะครับ
ครับ
กับการลงทุนก็เราคงเน้นอยู่นะครับ
ครับ
อีกเรื่องนึงซึ่งเราอยากจะให้ความสำคัญแล้วก็อยากจะมองว่าเป็นวิวการลงทุนของเราก็คือเรามองว่าตอนนี้เป็นเทรนด์ของอัตราดอกเบี้ยขาขึ้น
เทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้น
นะครับต้องอย่าลืมว่ามันเป็นเทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้นฉะนั้นอะไรที่เราติดตาว่าอัตราดอกเบี้ยมันอยู่ต่ำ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 ในปีที่แล้วเนี่ยแล้วยังจะต่ำต่อไปเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ
ครับ อืม ครับ ต้องล้างสมองตรงนั้นได้แล้ว
ต้องล้างสมองนิดนึงนะครับตอนนี้มุมมองการลงทุนหรือธีมการลงทุนทั่วโลกมันเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ
<laughs> ครับ ครับ ครับดีครับถ้าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องกองทุนต่างๆของบลจ.กสิกรไทยทั้ง LTF RMF กองทุนในไทยกองทุนที่ไปลงทุนในต่างประเทศต่างๆเนี่ยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ไหนยังไงครับ
ครับเรามี call center นะครับที่เบอร์ 026733888 นะครับ
026733888 นะครับ
ครับ
หรือทางเว็บไซต์ก็ได้ใช่ไหมครับ
ทางเว็บไซต์ก็จะมีข้อมูลให้ศึกษาหมดนะครับ
www.kasikornassets.com นะครับหรือสอบถามได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้ด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนครับ
ดีครับดีครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับคุณวจนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับคุณวจนะวงศ์ศุภสวัสดิ์ผู้บริหารกองทุนฝ่ายจัดการกองทุนทางเลือกบลจ.กสิกรไทยนะครับมาคุยให้เราฟังถึงภาพของการลงทุนทั่วโลกและก็มองว่าแถบเอเชียนะครับโดยเฉพาะที่อินเดียน่าสนใจที่สุดรองลงมาก็คือตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับมีมาฝากกันในช่วงนี้แหละครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับในช่วงนี้ปิดท้ายเบรกนี้ครับไทยเลนนาคาจัดโครงการ70เส้นทางแห่งความทรงจำสนับสนุนการท่องเที่ยวไทยพร้อมเพิ่มรถใหม่นิสสันอัลเมร่ากว่า200คันเช่ารถโทรเลยครับที่ไทยเลนนาคาไทยเลนนาคา1647 1647เที่ยวให้สนุกมีความสุขกับการพักผ่อนนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ ช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทย Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทยโทร 1720 หรือ www.supalai.com บริษัท Starfact จำกัดผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการโทร 02 248 6699